เรียนครูอรุณศรีใหญ่สูงเนิน กับผมเด็กชายพิรวิทย์ก้านจันทร์ ชื่อเล่นชื่อพอสชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ห้อง14เลขที่6ครับ วันนี้กระผมจะมาสัมภาษณ์คุณป้าในหัวข้อสุขภาพทางเพศในวัยรุ่นนะครับ สวัสดีครับ คุณป้า คุณป้าแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นป้าของเด็กชายพีรวิทย์ก้านจันทร์นะคะ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของคุณป้ารวมแล้ว5หัวข้อด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเรียกถามคุณป้านะครับ คุณป้าคิดว่าปัจจัยใดบ้างที่มีอิทธิพลต่อเจตคติในเรื่องเพศของผมหรือเพื่อนๆในวัยเดียวกันครับ
ปัจจัยแรกน่าจะเป็นเรื่องสื่อออนไลน์ ที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเข้าถึงกับเด็กๆง่ายค่อนข้างง่าย ผู้ปกครองควรจะให้คำแนะนำกับเด็กในเรื่องต่างๆ และใกล้ชิดในการใช้สื่อสังคมออนไลน์มากขึ้น ไม่งั้นเด็กๆจะเข้าใจผิดในเรื่องเพศสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อน เพื่อนค่อนข้างจะมีความสำคัญกับเด็ก เราก็ควรจะใกล้ชิดว่าเพื่อนแต่ละคนน่ะมีนิสัยยังไง เพื่อที่จะคอยดูแลเด็กในปกครองของเราให้อย่างถูกต้อง
คำถามต่อไปนะครับ คุณป้าคิดว่าถ้าวัยอย่างพวกผมมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนจะเกิดปัญหาและผลกระทบตามมาอย่างไรบ้างครับคุณป้า
ปัญหาที่ตามมาน่าจะเป็นที่น่ากังวลที่สุดก็คือท้องก่อนวัยอันควร เพราะสิ่งต่างๆที่ตามมาก็จะเกิดผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องอนาคตการเรียนอนาคตของเด็กๆฉะนั้นเราควรที่จะให้คำปรึกษาและแนะนำแนวทางวิธีการในกรณีที่เด็กมีแฟนได้อย่างถูกต้องว่าควรมีความประพฤติปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
อีกคำถามหนึ่งนะครับ วัยรุ่นทั้งชายและหญิงควรปรับตัวทางเพศอย่างไรจึงเหมาะสมครับ คุณป้า
คิดว่าวัยรุ่นทุกคนเนี่ยควรจะรู้จักรักและเคารพตัวเองและนึกถึงพ่อแม่ครอบครัวให้มากว่าถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราในอนาคตบ้าง ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยควรที่กล้าจะปรึกษาผู้ใหญ่มากกว่าที่จะไปปรึกษาเพื่อนที่ไม่ได้มีความรู้มากพอ
ยังมีคำถามอีกนะครับ คุณป้าคิดว่าทั้งวัยรุ่นหญิงและวัยรุ่นชายจะปกป้องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เอดส์ และการปกป้องการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์อย่างไรครับ คุณป้า
จริงๆแล้วอะเราควรที่จะสอนเด็กในการใช้ถุงยางอนามัยว่าใช้อย่างไร มีวิธีการใช้ยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกยาคุมกำเนิด จริงๆเราควรสอนกับบุตรหลานที่เป็นผู้หญิงด้วยเหมือนกัน เพราะบางทีมันอาจจะเป็นจำเป็นต้องใช้จริงๆ แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาทุกๆเรื่องกับเด็กของเราว่าถ้ามันเกิดปัญหาอะไรเนี่ยควรให้กล้าที่จะมาปรึกษาผู้ใหญ่ด้วย
คำถามสุดท้ายนะครับ วัยรุ่นควรแสดงออกในเรื่องความเสมอภาคทางเพศอย่างไรจึงจะดีครับ
อยากจะบอกว่าวัยรุ่นควรเข้าใจว่าทุกเพศมีคุณค่าเท่ากัน ไม่ควรมองว่าเป็นผู้ชายแล้วจะเหนือกว่าผู้หญิง หรือผู้หญิงด้อยกว่าผู้ชาย ทุกคนควรได้รับความเคารพและการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำกิจกรรม หรือการแสดงออกความสามารถต่างๆ ควรแสดงถึงความเสมอภาคทางเพศ คือการไม่ล้อเลียนหรือตัดสินคนจากเพศสภาพ แต่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันค่ะ
จะเห็นว่าความเสมอภาคทางเพศเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม สำหรับวันนี้กระผมและคุณป้าฝากข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทางเพศในวัยรุ่นให้ได้ข้อคิดดังนี้ วัยรุ่นควรมีความรู้ มีสติ รู้จักวางตัว เคารพตัวเองและผู้อื่น หากมีปัญหาควรกล้าที่จะปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจได้ เพื่อให้ก้าวผ่านช่วงวัยนี้อย่างปลอดภัย และสวัสดีครับ
ดีค่ะ